สวัสดีค่ะ มาดูมาดู สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ ถึงแล้วนครพนม จะบอกคนไทย
อะไร
บอกว่าที่บ้าน บอกคู่หู บอกคู่หู
ว่า
นี่ไงมันแก้ว
ไม่ใช
อันนี้มันเผา
่ อันนี้มันแก้ว
เอออันนี้มันเทศ
อันนี้มันเทศ
บ้านค่อยว่าอันนี้มันแก้ว อันนี้มันเผา อันนี้
เดี๋ยวเราเถียงกันก่อนตรงนี้แหละ
กะหล่ำ
เดี๋ยวจะเพิ่งไปเถียงกันก่อน
<laughs>
อ่ะมายืนเถียงกันใหม่หนึ่งสองสามคือผมยุ่ง
อ่า เอามา มา
อันเนี้ย
อ่า
มันแก้วเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย มันแก้ว
อ่า เออ
ส่วนอันเนี้ย มันเทศ
อ่า แต่บ้านค่อยว่าอันนี้มันแก้ว
นั่น
อันนี้มันเผา
นั่น
มันเอิ้นไม่คือกัน
พูดอะไรไม่เหมือนเขาเลยเนาะ
มันไม่เหมือนกัน
บ้านไทยบ้านกกอกเนี่ย
อันนี้
นี่มันเทศ
ไอ้ถุงเท่าไหร่ล่ะเนี่ยถุงเท่าไหร่
ครัวสวยเลย
ย่า
ล่ะเนี่ย ถุงเท่าไหร่เอาไปนึ่งกันไหม
ย่า
เอาไปนึ่งกันไหมอะไร
เขาบอกว่าถ้ากินได้ทุกวันนะ
อันนี้เหรอ
จะไม่อ้วน
เหรอ
ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วย
เออ เออ เราจะเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง เอาไหม ถุงเท่าไหร่นี่ ถุงเท่าไหร่นี่ มันคืองามแท้
เอาไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ค่อยเดาว่าน่าจะ 50 บาท
อ๋อ ไป
เราแวะร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอะไรนี่ครัวบ้านจี
อ๋อ
ใช่ไหม
ข้าว
1 กิโลเลย
ข้าวแล้วเอามากินกับก๋วยเตี๋ยวบ่
สั่งเกาเหลา
อ๋อนึกว่ากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว
เกาเหลาคืออะไรรู้ไหมอ่ะ เกาเหลาคืออะไร
อ่ะ
อาหารคนจีน อาหารคนจีน
เกาเหลาอะไรเหรอ โอ้กินดูอาหารคนจีน
โอ้ของไทย
โอ้ของไผ่อันนี้ของไปที่บ้าน
ไก่ตุ๋น
ไก่
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้
อ๋อ ได้ไก่มาสองข้อเลย
สองน่อง
สองน่องเออพูดผิด
เราอากาศมันต้องกินอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันน่ากินอย่างเงี้ยป้าไทยบ้าน
เราร้อน กินเอาสิ
กินเหร
เออมันนี่เนาะ
อย่าจะเปลี่ยนใจแล้ว
ซุปน้ำด้วยนะย่า
ไม่เป็นไรข้าวผัดเหมือนเดิม
ย่ากินอะไร
<laughs> วันนั้นไปบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเออ
กินจริงนะ
เดี๋ยวเราไปเอาผัก
อันนี้ไก่ตุ๋นเนาะ
เอามาจะมาเบื่อไหม
อะไรเอา
ผัก
มาเผื่อค่อยเด้อ
ไปตามมาเลย
วางว่าง ยังไม่ได้มา ยังไม่ได้ทำฮ่าฮ่าฮ่า
เติมความเผ็ด
พอดีเลย
เข้าไปสร้าง
มีแน่ดอกลิ้นจี่คนนะ
น้ำมันเข้มข้นเนาะ
มันจะบอกกอพันโป มันต้องออกแบบนี้
ลิ้นจี่
ข้างเฮือนเอ้ยดาวนะไอ้ข้างเฮือนเอ้ยดาวเนี่ย
แต่ของผู้เพลนะไม่ได้
ผู้เขียว ไม่ติดเลย บ้านพี่อมกับแบบเนี้ย ก็เลยบอกอุ้ม
มันมีอะไรมันมีน้ำอยู่
ปีนี้แอนจะได้กิน
ผู้ไหวต้นผู้ต้นเดียวเขา
ปรุงนิดเดียวไม่ต้องปรุงเยอะ
มันที่หดเนาะ
ที่พูดเนาะ
ห้ามที่พูดไหน
ที่ต้อง
ต้องห้ามแบบนี้แบบนี้เลยนะ
อันนั้นห่าง
เพราะว่าจริงๆอากาศบ้านเราน่ะหนาว
น่าละได้ ถ้าของเขาไม่เท่าอ่านก็ไม่ได้
ดูว่าเป็นสี
มาได้บ้านเอาผักมาให้แล้ว
เอาซอยก่อนนะเราปรุงแล้วนะ
รอ
ไป เข้ามา เข้า
อย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งขัดอยากฟังอยากฟังเดี๋ยวพูดต่อพูดต่อพูดต่อ ฟังอยากฟัง
กระเซิง
อ่า
มันแปล กระเซิงแปลว่าลุงลัง
อ่า
หัวกระเซิงกระเซิง
เออ
เจ้าก็แปลว่าเธอ
อ่า
คักๆก็แปลว่ามากๆ
อ่า
ร่วมกัน ห้ามกระเซิงเจ้าคักๆแปลว่าเธอกับเราหัวต่างกันมากๆใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
โอเค
ยัง
กระเซิงกระเซิง อ๋อแต่มันไปฟ้องกับคำว่ากระเซิงเจ้าคัก
เรื่องร้านเดียว มันเลยสอนไทยสบาย
อร่อย แต่ผู้เดียวเฮาไปกินมัน
เปลี่ยน อีคำเนี้ย แต่หนูกูก็ innocent พูดก็ดังเลย โอ้ยกิน รู้จักกันใหม่ๆ ฉันชื่อคิม
เธอชื่ออะไร ยังเรียกสมัยยังเรียกแพรว่าแพร
ไม่ได้ดู เดินมาจากเมืองหรือเปล่า
แอนมาแล้ว
อืม ไม่ใช่ใส่ซื้อด้วยค่ะ นะคะยัง
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวต้องกลัวกะปิหมด
ไม่ต้องกินของ
นี่ไหว
ไม่กิน
เข้ามานะปวด
มาแล้วก็ผัดของอย่างนี้
มาข้าวผัดนะ
หมดไหมย่า
เอาช้อนไหมไหมเฮ้ย
จะกินหมดไหมย่ามันเยอะมากเลย
น้ำใช้มืออย่างเดียว
เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ที่บ้าน
12 บาท
12 บาท
หนู เห็นคาราบาว2 ขวด 18 บาท แต่ว่าหนูไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าประชาชน
เขา
จะมาดู
เต็มร้อยแล้ว
มันไม่ใช่กดของ
ร้อยเลย กินน้ำเต็ม จะเลิกกินเลย
เดี๋ยวเขากิน เขากินเราเออหลังจากจบฝึกงานครูเขากินรอแล้ว
ครูหลังจากจบอันนี้คือสองเต้า เต้ากินกูยัง
ก็ไปหน้างานตอนจบฝึกงานก็ยังกินอยู่เดี๋ยวเราไม่กินละ
โคตรกระหายเราบอกเลย ตอนไปออก เราไปออกช่วงที่ร้อน แค่ตอนเช้าอ่ะหนูดื่มน้ำเปล่า2 ขวดสปอนเซอร์ขวดใหญ่ขวดใหญ่ สปอนเซอร์ขวดเป็นขวดน้ำอ่ะ
ต้องโดบเต็มร้อย ก่อนเสมอ
กินเต็มร้อยเดินมาแล้วก็เดินในคอแล้วคอมันจะ
ตอนเช้าแบ่งน้ำตอนบ่ายแบ่ง น้ำสองขวดไง อะไร อะไรเตย จะทำหน้าชิงิใส่เรานะ เรากกหูเธอหงายปากเลยนะรู้จักหงายปาก เอาอีกไหมเอาไหม เอาไหมแฟน มีเหมือนกันนะ กลับมาจากเดินต้องเห็นฟางมาก่อนนะ นอนก่อน ไปนอนก่อน เด็กนอนก่อน
กูเอ็นนี้ต้องนอนก่อน ตื่นมาค่อยทำเนี่ย
หนูนี่รีบทำอย่างเดียวรีบนอน บ้านหนูจะเป็นบ้านที่นอนก่อนเที่ยงคืน แบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มหนูนอนละ นอนออกมา คนอื่นไม่เห็นเขาทำงานถึงตี 1ตี 2บอกบ่สน
กินยาก
หลังๆกูแม่งเริ่มก๊อปอันเก่า
ไม่เคยกินนะ
วาง
เริ่ม
วางเปลี่ยนนิดนึง
เริ่ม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  เริ่มใกล้เคียง
นะ
เหมือนตัวอย่าง
เขาก็เขาทานมา
เหมือนตัวอย่าง
จาก
กินนะ
ว่าที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เว้นไว้
ว่าที่
กินทุกผู้ดี
WY
พอดีมันบ่
6 9 แล้วนั่นอีก
นะ
เออเว้นไว้เลย
เขาจะถามว่ากินยาแล้วเป็น
แล้ว
เดี๋ยวเพื่อ
ช้อน
มันเท
ว่ามาคุย reference มึงใหญ่จังวะ
เป็นช้อนอยู่บ่
ไม่ไหว
ยาวจัง
แล้วมันเทมันจะ
แล้ว
เล่น reference ยาวจังหลายวันจัง
ฟัง
เนี่ยเริ่มทำอะไรก็ได้ให้กูได้นอน
ยามันเห็นอะไรเป็นทับพีธรรมดา
น้อย
ยังกว้าง
เขา
อ๋อ
น้อยหมายถึงอะไร
เอาช้อนน้อย
แบบแต่ละวันอะ
เขาบอกรายงานเขาบอกแต่ละเส้นแต่ละลายแต่ละลายที่เดินมีอะไรบ้างแล้วก็
มันฟังพูดชอบกินพอดี
ตัดคอร์สแล้ว ทำ
แต่อย่างเดียว
มันน่ารัก
อันเนี้ยส่ง
พัสดุ
ให้ได้เพราะเนี้ยทำ
ตามมา
ตามมาถึงนครพนม
วันแต่ส่งในได้ถ่ายรูปใส่กระดาษถ่ายรูป ที่พิมพ์จะมีแค่พวกตัวคอเซสชั่น
ช่วงนี้ไม่มีของย่าเหรอ
ไม่คอเซสชั่นก็
ไม่ก็ว่า
มี
ก็
มีบอก
ตัวที่ได้พิมพ์จะมีแค่รายงาน
ของลูกเจ้าไง
เออ
มันล็อกกี้อ่ะ
ตั้ง
ยาฆ่าเห็บ
ตั้งเลย
มันคือต้องไปลอกให้ในหนังสือ
ยาฆ่าเห็บนะ
เมื่อวานนี้กระตุนเตรียมเดอยู่
ไม่ เริ่มก่อน
ตอนแรกหัวเราะชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ยมอรัสไนมาโลการ
มันละเฮ็ดมันละมากโกงมาทางมัน
ถ้ามันเป็นผลหรอ
เหตุการณ์
อืม
พอต่อมาได้เขียนลงไปในนี้
มันหล่นขึ้นมา
ตลกเลยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันหล่นขึ้นมา
ต้องมาจากวัดเก๋แน่เลย ชื่อนี้แปลกๆอย่างเดียว
กูไม่นั่งผิด
ไม่มามันยังกลับบ้านปล่อยเลยมันยากเนี่ย
เก็ลืม กับตัว
มีแต่ปล่อยมันตะแหลก
ปูนอ่ะ หินปูนอ่ะ
ลองปล่อยตรงนี้
หินปูนที่ถูกไปอ่ะเชื่อบอก
แล้วมันก็เนี่ย
ยังอยู่
ใช่
อะไรไม่ดี
น้องหินแค่นั้นแหละ
มันอะไรแกจับ
กลับบ้านบนไม่ตก
มีแต่นี่
มีเขามียาของเนี่ยมันเห่า
กับกัน แป๊บนึงกินเป็นหินได้
เอาที่ตรงนั้นมันเป็นอย่าง
แต่ว่าความ
ร่วมกันนั่ง
บ้านสะอาดเนี่ยตอนที่มี
ยุ่งสั่นนั่งจองหนัก
คืออะไร
ตอนรุ่นนี้ไปอ่ะเขาเอาแก๊สเอาอะไรออก
เอาเลย ปล่อยนี่แหละ
หมดแล้วเออ ตอนห้องบ้านห้องกูมันจะมีเตาแก๊สเตา
ก็คือมันสั่ง
นั่นนู่นนี่ให้ใช้
ตั้งมาแล้ว
แล้วพวกนี้ไปเอาออก มาทำมาหา
เริ่ม
ว่า
ถ้าเฮ็ดต้มมันมันก็เหนียว
ด้วยตอน
วุ้นเส้นครับอันนี้วุ้นเส้น
มันเป็นเหนียวของมัน
มันยาวก็คือมันกินยาบำรุงเลย ยาบำรุงมันยัง
แล้วพอพวกนี้ไป
แต่มันไม่มีเป็นหัวมันต้องมันกิน
มันก็พูดกันแบบ
อืมกระปุกมีแต่หกอ่ะ
คือเขาเลยตกขาว
เออตัวขาวเปิ้ลยา
ที่ช่วงนั้นที่อยู่มันก็น่าอยู่
โอ้โหแล้วพี่ไปอยู่เป็นแบบห้องขยะ ที่แบบ
สกปรก
ขยะหมาคอยตดสายก็ฟื้นคืนมา
ตอนฟังอยู่ไหน
ถ้ามันมีกินยาจะตาย
เออ
เขาไม่เปิด
ก็เห็นว่าจะเป็น ดูดีเลยอ่ะแต่ให้กิน
ที่โก
รู้จักย้าย
ให้กินเขาจะสอบแล้ว
เออโบเรื่องตักที่ร้าย
บางน้อย
เออ
ไม่นั้นมา มาแล้วคนที่เราละเมิดสารภาพ
อย่างแบบ
ไม่ทันได้มือสารภาพมันตำ
น้ำมันที่มัน
ตัวเดียว
ดึงออก